เราก็มาเจอกันอีกแล้วใน FRIB part ที่3กันแล้วนะฮะ ต่อจาก part ที่2ไปเลยที่ผมบอกว่าผมจะเล่นเกมนี้นะฮะ โอเคฮะ เราก็ต้องรอ reload เอ้ย loading The Semicolon โหลดเร็วๆสิ กดเพลงเลยฮะ
Free Internet Games.
Free Internet Game ครับแล้วเรื่องเกมนี้ก็ อะไรสาระพอตัวเลยฮะ สเปคเลย เล่นถึงด่าน2จำ ขอเปลี่ยนอาวุธแล้วกันนะครับ เรียบร้อย เอางงเอางง ถึงกับงงเลยถึงกับงงเลยโอ้โหมึงจะมากี่ตัวเนี่ย ใจเย็นมั่งไม่ได้ไหมเนี่ย เจอของต้องเก็บเอ้ยเจอแล้วไอ้แท่งประหลอด มึงอย่าขัดขวางดิเฮ้ย เรียบร้อยมึงไม่รอดกูแน่ไอ้พวกเวน เกมนี้ผมจำได้ผมแคสไปแล้วผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนั้นอย่าดูครับ นี่ control ยากสักนิดนึงฮะ เป็นเกมสบายๆเล่นง่ายๆมาอีกแล้ว อ๋อ เจ็บนะเว้ย และไอ้ลูกกลมๆนั่นอยู่ไหนวะ แต่ว่าไม่มี เอากูแค่เลเวล3เป็นกู ไปต่อละ นี่เจอละ โอ้ย โอ้ยแต่ยังไงได้เป็นไงวะพวกมึงอะ ทำไรอ๋อเกมฟิลเลยฮะ เอาใหม่ครับ เราจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆฮะใน FIV บางเกมถ้าผมไม่เล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าต้องการอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็มา แสดงความคิดเห็นได้นะ โอ้ย control ยากจริงๆ พัง โอ้ย เจ็บนะ นานไงกูไม่น่าเก็บเลย ไม่เป็นไรอาวุธกูอัปเกรดแล้ว เยสสีเหลืองแล้วด้วย มา ความจริงผมชอบใช้ดาบแล้วจะเปลี่ยนอารมณ์เป็นใช้นี่บ้างใช้กระบอง ใช้กระบองแล้วมันผิดตรงไหน มันก็ไม่ผิด กูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย นั่นไม่ให้กูออกละ ลองมาเล่นกันได้นะเกมนี้ รับรองว่าต้องน่าเบื่อแน่นอนนะ นี่ไม่ นี่ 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 เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อยฮะ ไปเกมอื่นบ้างครับ เกมนี้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเบื่อฮะ เอาเกมไหนดีวะ เกมปัญญาอ่อนบ้างฮะ เกมมอเตอร์ไซค์วิบาก